สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องของ พี อาร์ วี Station ครับ กับวันนี้นะครับ วันหิมะตกอีกแล้ว วันนี้ตกปล่อยๆเบาๆ ไม่มีลมครับวันนี้ แต่ก็ดูสวยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูอ่าสภาพหลังหิมะตกนะครับ ดูสภาพของอ่าแปลงผักนะครับ ของไร่สวนของคนเกาหลีนะครับ อ่าทางชนบท อ่าที่ประเทศเกาหลีนะครับ ว่าแปลงผักชนบท ตามชนบทเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งนะครับผม ในจังหวัดแฮนัมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูรอบๆของอำเภอนี้กันนะครับผม ขับรถออกมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแปลงผักที่เราเห็นทั้งหมดนี้ ก่อนที่หิมะจะตกนี้นะครับ มันจะเป็น สีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนนาเกลือครับ กลายเป็น คือหิมะตกนะครับ มองดูเหมือนนาเกลือบ้านเราอะครับ ที่เราเห็นเป็นดำๆผสมขาวอย่างเงี้ยครับ ปนขาวนะ มันจะเป็น ผักแพชูนะครับ ซึ่งที่นี่เขา เรียกว่าผักแพชู ถ้าบ้านเราก็เรียกว่า ผักกาดขาว แต่ทีนี้ว่าที่นี่มันจะหัวใหญ่มากนะครับ ซึ่ง เราจะรู้กันในในชื่อของผักกิมจิ ซึ่งผักตัวนี้ก็จะใช้ทำกิมจิทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ทำอย่างอื่นครับ พืชเศรษฐกิจของเขาทางนี้นะครับ เน้นมากเลยครับ คือ กิมจิ คือผักกาดกิมจิครับ ก็รองลงมาก็จะเป็นหัวบู หัวบูก็คือ หัว หัวไชเท้าบ้านเรานะครับ แล้วก็เทพา เทพาก็คือต้นหอมนะครับ ต้นหอมแต่ที่นี่เขาจะกินต้นกันนะครับ ใบเขาจะเอาทิ้งหมดเลย จะเน้นที่ลำต้นครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ ก็คือเต็มที่ก็ประมาณเอวนะครับ ต้นหอมบ้านเขา นั่นนะจะเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่งก็ประมาณ สิบยี่สิบ หลังคาเรือน นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่แบบ เหมือนบ้านเขาจะอยู่บน ภูเขานะครับ ซึ่งเราก็รู้กันดีว่า ประเทศเกาหลีเนี่ย ถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกว่า หมู่เกาะเกาหลี หรือหมู่เกาะโคเรียนะครับ นะครับ ซึ่งถ้ามองจากแผนที่โลกนะครับ มันจะเป็นเหมือนหมู่เกาะ เป็นเหมือนเกาะ เยอะๆหลายๆเกาะครับมาอยู่รวมๆๆกันแล้วก็จะมี น้ำทะเลล้อมรอบนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าหิมะจะเริ่มตกอีกแล้วนะครับ ตกมาอีกแล้ว ข้างล่างนะครับที่เรามองไปเห็นนะครับ เห็นไหมครับข้างล่างครับ จริงๆนี้จะเป็นแปลงผักทั้งหมดเลยนะครับ จะมีผักกะหล่ำ ผักกาดกิมจินะครับ แล้วก็ต้นหอมซะส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้นะครับ เขายังตัดไม่หมดเลยครับ ซึ่งปกติปีที่แล้วนี้เขาจะตัดไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ ปีนี้รู้สึกว่ามันล่าช้า เพราะว่าก่อนหน้าหน้าที่จะหนาวนะมัน พายุเข้าครับ พายุฝนนะครับเข้า ทำให้ผักเขานี้ที่ปลูกไปนั้นนะครับ คือมันตายนะครับ คือมันเน่าตายเหมือนเพราะว่ามันตกมาตอนที่ว่าต้นมันยังเล็กอยู่ครับ เขาก็เลยมีการ ไถแล้วก็ปลูกใหม่หมด ก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย